สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 5 กันก่อนเนาะค่อยดูของวันที่ 6 นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะออก 690 นะคะ 690 ตารางแอด 9 มานะคะ90 หลุดไปเนาะล่าง 26 นะคะ 26 เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะแต่แอดคัด 92 ออกมาเนาะอันนี้ไปเข้าตารางนะคะ ส่วนพิเศษ 824 นะคะ 824 แอดมี 42 เนาะ42 ตัวที่เน้นตัวที่ให้ตัวสุดท้ายนะคะ มาที่ตัวกลับนะคะ ส่วนล่าง 22 นะคะ 22 รอบนี้แอดไม่ได้ให้กันเบิ้ลเนาะ ปกตินะคะ 997 ล่าง 80 นะคะ 97 แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วน 80 ตารางเรามี 8 นะคะ ส่วนล่างนะคะ 758 นะคะ 758 แอดก็หลุดไปเนาะ ส่วนล่าง 52 52 มาตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้แอดหลุดนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ3 กับ 1 ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ 2 มาเยอะเนาะ ไปกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 6 นะคะ ตารางเข้าไป 2 คู่ ตารางเข้าไปคู่หนึ่งเนาะตัวเจาะแอด เข้าไป 2 คู่นะคะ มาตัวที่เน้นทั้ง 2 คู่เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เนาะแอดมาแล้ว แจ้ง แอดด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะฟรีถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็ค่อยว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋าฟรีถึงสิ้นเดือนนี้เนาะ สนใจแอดมาได้ทักมาได้นะคะ ไปตามต่อกันของวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะ คำนวณเสร็จแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ ลืมเขียนสายวิ่งสายรูด ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะ ตารางวันนี้ก็จะมี3 8 4 5 1 6นะคะ มาดูตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะ แอดก็จะมี58นะคะ15 53 53นะคะ84ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะพี่น้องจ๋าเช่นเคยเนาะจับในตารางกำลังวันนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะ23 68นะคะ สำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันแอดก็จะมี14 18นะคะ07 72นะคะวันนี้แอดมีการเบิ้ลนะคะวันนี้มีการเบิ้ล44กับ55เนาะ มี44กับ55เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะเน้นไปที่4กับ3 4กับ3ฟันที่4นะคะฟันที่4มาดูตัวเน้นกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบเนาะก็จะมี58นะคะ15 23นะคะ14 72นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็84นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าการเบิ้ลชอบ44มากกว่า45เนาะ จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ